ไปยังล่ะ
คือดับวะ ช่วยแล้ว
ยังอ้อบ้านี่
เป็นน้ำหยังเนาะ
โอ้เสียครับ
นะครับ
เปิดบอกดู โอ้ยดีแหม เป่าน้ำมันเบิดดิ เอา ดู
เบาเลยดิ
เออเป่าเลย ดีๆเด้อ เอาอีกอีกเทียนึงได้เลยอีกเทียนึง
เอาอีกนะ โอ้
ไปเลยเอามือ โอ้ สตาร์ทดู บ่ติดแล้วล่ะ ยกสองขาพอเลยเป็นยังวะโอ้มึงหัวเทียดูหัวเทีย
เฮ้ยรถเป็นหยังเนาะครับ
สตาร์ทบ่ติดครับนายน้ำมันเบิดครับ
โอ้น้ำมันเบิดบ่ครับเนี่ย
เฮ้ยเป็นน้ำหยังบุนี่
โอ้น้ำมันเบิด
โอ้ยเนี่ยสตาร์ทงุ่มสตาร์ทอยู่นี่
โอ้น้ำมันเบิด เออจูงต่อไปนะครับผมไปก่อน มาแล้ว
โอ้ หามเอ้ยถามยังดีว่าไม่ได้ซอย
เจ้าเยี่ยมมันยังไง เอามันท่อมบัว
เขามาคักเลยนะ มันซอยเขา
ท่อมบ้านนี่คือหนาหักวะไอ้มักท่อมวะ
มักท่อมจังได เขาต้องมักผู้หญิง
กูน่ารักดีไอ้มักท่อมวะ
เสียค่ายเขาเบิด เสียคักมักไม่ยิ่งที่หามักท่อม บ่ติดเลยล่ะ จูงดูไปแล้วไกลแล้วล่ะ
ไอ้มักท่อมดีหนาฮักคักวะ